ก็ในคลิปนี้ก็กลับเข้ามาสู่ Roblox Innovation Award นะครับ สองพันยี่สิบสี่ นะ ซึ่งก็หลังจากที่ผ่านมาหลายวันนะครับ ตอนนี้ทุกเกมก็โหวตกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมก็ได้ผู้ชนะแล้วนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็เก็บ point มาได้ก็ครบแล้วนะครับคุณผู้ชม ซึ่งการที่คุณผู้ชมจะได้ของฟรีครบหมด ห้า ชิ้นนะครับในอีเวนต์ครั้งนี้คุณผู้ชมต้องเก็บ point มาได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ ให้ได้ถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ อย่างน้อย เจ็ดร้อยห้าสิบ ขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะสามารถได้แล้วนะ ซึ่งผมก็มี หนึ่งพัน นะครับ ก็เอาซึ่งเอาจริงก็ไม่ได้ยากมากหรอกคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมแบบพอมี skill ในการแบบ predict เกมอะเออมันก็พอได้นะคุณผู้ชมนะก็คุณผู้ชมสามารถมาบอกผมได้นะผมนะว่าเออคุณผู้ชมได้ของฟรีครบหรือไม่ครบนะคุณผู้ชมหรือว่าผมเออหรือว่าคุณผู้ชมตกข่าวแล้วคุณผู้ชมก็ไม่รู้ก็ไม่รู้รู้เรื่องอะไรเลยแล้วคุณผู้ชมแล้วก็ไม่ไม่ได้ของฟรีสักชิ้นนะครับก็เออสามารถมาบอกผมได้นะคุณผู้ชมครับนะ ซึ่งก็ผมก็จะให้คุณผู้ชมดูนะครับว่าเอ่อแต่ละเกมมันเป็นยังไงบ้างนะครับคุณผู้ชมความจริงผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟังด้วยนะครับความจริงก็คือเอ่อความจริงเนี่ยผมนั้นเป็นคนโง่นะครับคุณผู้ชม ความความจริงผมนั้นโง่นะครับคุณผู้ชมครับนะก็เดี๋ยวสังเกตได้ว่าตรง Tower of Hell ตรงนี้นะคุณผู้ชมครับนะเอ่อความจริงมันได้มันได้ที่หนึ่งใช่ไหมคุณผู้ชมซึ่งเอาจริงผมผมก็เลือกมันไปตอนแรกนะครับคุณผู้ชมนะ ผมก็เลือกมันไปตอนแรกแหละผมก็เลือกผมก็เลือก predict มันไปตอนแรกแหละคุณผู้ชมหมายความว่าผมก็ควรจะได้หนึ่งร้อย point ใช่ไหมแต่ผมได้แค่สี่ point นะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเออผมโง่นั่นเองนะครับคุณผู้ชม คือผมไม่รู้เว้ยคุณผู้ชม คือผมแค่ ไม่รู้ คือผมไม่ได้กดผิดหรืออะไรแต่ผมแค่ไม่รู้ คือเอาไปว่าอย่างแรกอะคือในตอนแรกเลยนะคุณผู้ชมตอนที่ มันให้เรามาโหวตครั้งแรกอะคุณผู้ชมนะ คือผมลองผมผมลองเข้ามาดูในตรงอ่า prediction ตรงนี้ไง แล้วผมก็สงสัยคือผมแค่แค่สงสัยว่า เออ มัน มันให้เราโหวตได้แล้ว แต่ทำไมเรายังถึงสามารถ predict ได้อยู่อะไรเงี้ย ผมก็เลย ผมก็สงสัยเฉยๆไง แล้วแล้วแล้วผมก็มานั่ง แล้วแล้วผมก็เลยแบบลองกดแบบลองกดเปลี่ยนมั่วๆ แบบ คือผมกดเปลี่ยนเพื่อที่จะแบบผมอยากจะลองพิสูจน์ดูว่า มันยัง predict ได้อยู่เหรออะไรประมาณนั้นอ่ะผมผมผมมันเริ่มโหวตแล้วไง เข้าใจว่า ผมผมก็เลยอยากจะรู้ว่าผมลองผมก็เลยลองกดเปลี่ยนแล้วลองลองแบบลองดูว่ามันยังมันยัง predict ได้อยู่เหรอหรือยังไงอะไรเงี้ย นั่นแหละนะครับ ก็ปรากฏมันยังยังยัง predict ได้อยู่นะครับ ถึงแม้ว่าจะเริ่มการโหวตไปแล้วแต่ก็ยัง predict ได้อยู่ แต่ว่า คะแนนที่เราจะได้เนี่ยนะครับมันจะลดลงเว้ยนะครับมันจะลดลงไปตามเวลาของมันนะครับคุณผู้ชม ซึ่งคะแนนที่ลดลงเนี่ยก็โหดมากนะครับคุณผู้ชมจากหนึ่งร้อยนะครับลดลงเหลือสี่เลยนะ นั่นแหละนะคือผมไม่รู้ไงคุณผู้ชมก็เออไม่เป็นไรนะคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นความโง่ของผมเองนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะคุณผู้ชมครับนะ ก็ถือว่าพลาดหนึ่งร้อยคะแนนไปแต่ก็ถือว่าได้ของฟรีครบก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ นะอะไรอย่างงี้ก็ถือว่า best obby ชนะก็คือได้ Tower of Hell นะครับคุณผู้ชมนะ ซึ่งเอ่อ Obby ประโยชน์เอาไปนะผมนะเกมที่ เอ่อ ไม่น่าจะชนะนะครับก็ได้ที่สองไปนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าอีเวนต์ครั้งนี้มันไม่ได้ มันไม่ได้มีอะไรเลยนะครับอีเวนต์ Innovation Award ครั้งนี้มันมันไม่ได้มีอะไรเลยนะครับคุณผู้ชมนอกจากการที่ เอ่อเกมไหนดังเกมนั้นก็ชนะนะครับคุณผู้ชมครับนะ นั่นแหละไม่ได้เกี่ยวเลยนะผมนะว่าเกมไหนมันจะเป็นเกมดีนะครับคุณผู้ชมนะ ถ้าถึงแม้ว่าจะเป็นเกมดีนะผมนะจะเป็นเกมที่ underrated แค่ไหนนะครับถ้าคนเล่นถ้าคนเล่นน้อยนะผมนะก็ ก็ก็ก็ไม่มีโอกาสนะครับคุณผู้ชมนะอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ก็ยังดีแล้วนะครับที่ Tower of Hell ได้ที่หนึ่งนะครับแล้วไม่ใช่เอาเอาบี้ประโยชน์เอาไปนะคุณผู้ชมนี่ผมก็ถือว่าดีใจมากนะครับแล้วก็ความจริงมันเศร้ามากนะคุณผู้ชมแต่ความจริง Flood Escape เนี่ยเอ่อความจริงผมอยากจะให้มันชนะนะครับความจริงผมอยากจะให้มันแบบ ชนะ Obby Beyond a Bite ด้วยซ้ำนะคุณผู้ชมนะแต่ว่ามันมันไม่นะคุณผู้ชมนะแล้วก็มาได้ที่สามไปนะคุณผู้ชมก็เศร้ามากนะนั่นแหละ เนี่ยความจริงเนี่ย Flood Escape เนี่ยมันเกมดีกว่า Obby Beyond a Bite อีกนะเว้ยคุณผู้ชมนะครับแต่ว่า นั่นแหละนะมันเกมดีมันไม่เกี่ยวกันไงมันเกี่ยวแค่มันเกี่ยวแค่ความดังอะคุณผู้ชม นั่นแหละนะครับ เป็นอีเวนท์ที่แย่มาก Best Shooter นะครับ Arsenal อันนี้สมควรที่จะชนะแล้วนะครับก็ถือว่ายินดีด้วยนะ Best Horror อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะผมเลือกผิดนะแต่ก็ดอชนะไปนะครับก็ถือว่า เอ่อก็ถือว่าสมควรที่จะชนะแล้วนะครับแต่ยังไงผมก็คิดว่า The Mimic มันก็น่าจะชนะมากกว่าเพราะ The Mimic มันสยองขวัญกว่าแต่ก็เอาเถอะนะคุณผู้ชมนะ ก็ก็ดีแล้วนะที่ดอชนะเออเกมเกมเกมเขาก็เป็นทั้งทั้งเกมดังแล้วก็เกมดีนะครับก็นั่นแหละสมควรที่จะชนะแล้ว ต่อไป Best Fashion นะครับ Catalog Avatar Creator อันนี้ก็สมควรจะสมควรจะชนะแล้วนะผมก็ไม่รู้ว่าเอ่อเกมนั้นมันจะดีไปมากกว่านี้คือเอาจริง Dress to Impress เนี่ยแม่งสูสีชิบหายเลยนะเว้ยคุณผู้ชมเพราะ Dress to Impress อะคนมันก็เล่นเยอะไงแบบคนเล่นเป็นแสนนะคุณผู้ชม Dress to Impress เนี่ยอย่าอย่าดูถูกนะครับแล้วแบบมันคนงงว่า เดี๋ยวแบบเด็ก เด็กเด็กสมัยนี้มันเล่นมันเล่นเกมอะไรอย่างงี้กันเหรอวะ นั่นแหละนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรถือว่า Catalog Avatar Creator ชนะไปก็ถือว่าเออโล่งโล่งโล่งใจขึ้นมาหน่อยนะคุณผู้ชมนะ ผู้เล่นผู้เล่น Roblox สมัยใหม่ไม่ชอบเล่นอะไรอย่างงี้กันเหรอวะ ต่อไป Best Action นะครับ Blox Fruits ก็ชนะเพราะมันก็ไม่มีอะไรมากก็ก็เป็นเกมที่ดัง ใช่ก็ก็เกมที่ดังที่ที่สุดในในนี้ ต่อไป Best Strategy นะผมนะก็คือเอ่อไม่ต้องสงสัยนะครับ The Strongest Battleground ชนะนะผมนะเพราะว่าเอ่อ The Strongest Battleground เนี่ยมันโกงนะครับใช่ใช่ใช่นะครับคุณผู้ชมนะก็ถ้า category ไหนที่มี The Strongest Battleground เนี่ยมันชนะเลยนะครับคุณผู้ชมนะอะไรเงี้ยนั่นแหละนะคุณผู้ชมนะใช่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 นะ ใช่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  ว่าไงดีล่ะมันก็เออ มันมันก็มันก็เป็นอย่างนั้นแหละนะคุณผู้ชมความจริงมันก็มันมันมันก็มันก็ไม่ใช่เรื่องคือมันมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ มันมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ หาได้ยากอะไรขนาดนั้นใน Event Innovation Award แบบนี้นะครับ ต่อไป Best Racing นะครับเออใช่แล้วก็ความจริง Best Strategy นี้ผม ถ้าถ้าความรู้สึกผมตัวผมผมคิดว่า Tower Defense ผมชอบ Tower Defense มากที่สุด Best Action อันอันอันนี้ผมไม่ดูว่ะ เอ่อ Dungeon Quest มั้ง Best Racing นะครับ อันนี้ผมเลือก Driving Empire ไปเว้ย แต่ปรากฏว่า Car Crasher มันชนะนะครับ ซึ่งก็ เอ่อ ก็ ก็โอเคนะครับ Car Crasher ก็ ก็ชนะไป ก็ ก็โอเคนะ ผม ผม ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมาก แต่ก็ผมเห็นว่า Driving Empire เขาเล่นเยอะกว่า ก็เลยเลือก Driving Empire แต่ก็ไม่เป็นไรนะคุณผู้ชมนะ โอเค Best Role Play นะ Brookhaven ชนะ No Diff อยู่แล้วนะ เพราะคนเล่นมาเยอะที่สุดในในใน Roblox แล้วนะเกมนี้ โอเค ต่อไป Best Education นะคุณผู้ชมก็ เอ่อ Word Bomb ชนะนะครับคุณผู้ชม ก็ผมไม่รู้นะว่าที่ที่ Word Bomb ชนะเนี่ย มัน มันชนะเพราะว่าคนชอบเยอะกว่า หรือมันเป็นแค่เพราะว่าตอนโหวตเนี่ย เกม Word Bomb แม่งโผล่มาเป็นช่องแรก ผมผมไม่รู้เหมือนกันนะ นั่นแหละแบบบางทีคนอาจจะไม่รู้จักสี่เกมนี้เลยก็ได้ แต่เห็น Word Bomb แม่งโผล่มาขึ้นมาเป็นช่องแรกก็ก็เลยโหวตเกมนั้นหรือเปล่า ผมไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ก็ถือว่าผมเลือกถูกแล้วกันนะครับ ก็ก็ดีใจนะที่โหวตที่ Word Bomb ชนะนะครับคุณผู้ชมนะ โอเค Social Hangout Brookhaven ก็ no diff ไปนะครับ แต่เอาจริง please เอ่อ please <laughs> แต่เอาจริง please do donate นี่ก็สูสีพอสมควรนะครับ แต่ก็นั่นแหละสู้ Brookhaven ไม่ได้ โอเค Best Tycoon เนี่ย แล้วนี่แหละคุณผู้ชม นี่นะผมนะเป็นเกมเดียวเลยนะคุณผู้ชม เป็นเกมเดียวนะที่ที่ผมมองว่ามันสมควรที่จะชนะมากที่สุดแล้วนะครับในอีเวนต์นี้นะผมนะ เป็นเกมที่คุณภาพมากที่สุดแล้ว และเป็นเกมที่สมควรที่จะชนะมากที่สุดแล้วในอีเวนต์ Innovation Award ทั้งหมดนี้เลยนะครับ Theme Park Tycoon ภาค สอง นะครับ ชนะ Best Tycoon ไปนะ ก็เอาจริงเออแล้วก็ความจริง Elemental Power Tycoon ได้ที่สองนะครับ ซึ่งเอาจริงแปลกมาก ผมไม่รู้ว่าทำไมมันถึงได้ที่สอง ผมคิดว่า Restaurant Tycoon จะได้ที่ที่สองด้วยซ้ำนะครับ แต่คนเขาน่าจะชอบเออเบียวพลังแฟนตาซีอะไรของเขานะครับ เออเอาเป็นว่าช่างมันแล้วกันนะครับคุณผู้ชม แต่ Theme Park Tycoon นี่แหละนะครับคุณผู้ชม นี่แหละนะครับ นี่คือตัวอย่างของเกมดีที่ผมพูดถึงเว้ยคุณผู้ชม คือเกมบางเกมอ่ะ มันเป็นเกมดีเว้ยแต่คนเล่นมันไม่ไม่เล่นกันไง มันเหมือนก็เหมือนกับ Flood Escape เลยคุณผู้ชม ผมมองว่า Flood Escape กับ Theme Park Tycoon เนี่ยมันมาตรฐานมันมาแบบมันเออเกมดีแบบคุณภาพพอๆกันเลยนะเว้ยนะครับ ซึ่งเนี่ยซึ่งเอาจริงผมดีใจนะ ผมดีใจที่เทมที่ Theme Park Tycoon ชนะนะครับคุณผู้ชมนะ อาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่ได้มีเกมอะไรโง่ๆโผล่มาตรง Best Tycoon ตรงนี้นะครับแบบบางทีถ้ามันมันมีเกมแบบมันมันมีเกม tycoon อะไรวะที่ดังๆในสมัยนี้ เออแต่เอาจริงก็ก็ก็ไม่ค่อยมีเกม tycoon ที่ popular ช่วงนี้เท่าไหร่นะแต่เอาจริง Theme Park Tycoon นี่น่าจะ Theme Park Tycoon ก็น่าจะ popular สุดแล้วนะคุณผู้ชม ก็ก็นั่นแหละก็ดีนะคุณผู้ชมนะนั่นแหละก็คือเรื่องไงก็ก็ยังดีที่มันไม่ได้มีเกม tycoon เกมโง่ๆนะครับที่เอ่อคนเขาดันชอบเล่นกว่าอะไรเงี้ยนะครับแถมเอออะไรเอาคุณผู้ชมเอาช่างมันแล้วกันนะครับ นั่นแหละนะก็ให้รู้ไว้ว่าผมดีใจนะแค่นั้นเออโอเคแล้วก็ Best Fighting อันนี้ผมเลือก Blox Fruits ไปนะซึ่งปรากฏว่าเออก็ชัดเจนนะว่าแพ้นะเพราะว่า The Strongest Battleground เนี่ยเอ่อพลังโกงเขาเนี่ยสูงมากนะคุณผู้ชมครับนะแบบฐานแฟนคลับเขาเนี่ยมันแบบมันเยอะมากไง คุณผู้ชมนะอะไรนะก็เลยชนะไปเลยนะครับแล้วก็ชนะแบบ no diff เลยนะแบบคะแนนเป็นล้านนะแบบ what the fuck มากครับผมนะแต่ก็ชนะไปนะครับคุณผู้ชมนะ นะ ก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะแล้วก็จะมี อาร์ ดี ซี voting ตรงนี้ซึ่งเราจะต้องรอให้ เอ่อเดี๋ยวซึ่งไอ้ผู้ผู้ชนะเนี่ยของ อาร์ ดี ซี เนี่ยเขาจะไป เอ่อ เขาจะเฉลยนะครับตอนจัดงาน อาร์ ดี ซี เนาะซึ่งความจริงมันจะมีงาน อาร์ ดี ซี ด้วยนะคุณผู้ชมนะแต่ก็อะไรมันจัด ก็เดี๋ยวค่อยดูนะครับอะไรประมาณนั้น ก็มานี้ผมนะสำหรับเอ่อ Event Roblox Innovation Awards สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็ พูดตรงๆนะครับเอาจริงก็เป็นอีเวนท์ที่ ผมรู้สึกว่าเป็นอีเวนท์ที่น่าจะแย่สุดแล้วนะครับคุณผู้ชม Innovation Award เป็นอีเวนต์ Innovation Award ที่แย่สุดแล้วนะทั้งหมดนะครับผมนะที่เคยมีมานะครับเพราะว่า สุดแบบอย่างปีก่อนๆน่ะนะครับแบบพวกของฟรีอะไรพวกเนี้ยนะครับคืออันเนี้ยน่าจะเป็นอีเวนต์ปีแรกเลยมั้งนะครับที่เขาทำการเอาระบบ เอาระบบเอ่อระบบ predict มาคุณผู้ชมความจริงเมื่อก่อนการการที่จะได้ของฟรีในอีเวนต์แบบนี้นะคือคุณผู้ชมจะต้องทำการแบบว่าไปทำภารกิจใน map อะไรเงี้ยแบบอาจจะมีแบบพวกหาของให้เราแบบทำ obby อะไรประมาณนั้นนั่นแหละนะมันสนุกกว่าไงคือนี่คืออะไรคือแค่แบบ predict แล้วการ pre predict ของมันอ่ะมันก็เป็นการ predict ที่แย่มากด้วยอ่ะคุณผู้ชมนะ แล้วก็ predict มาได้ point แล้วก็แลกของฟรี โอ้ อ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมให้ให้ให้ดูเหรียญตรานะก็จะมีเหรียญตราของฟรีนะแล้วก็มี Daily Award นะครับ ทั้งหมด เอ่อก็เนี่ยก็ทั้งหมด สิบสอง สิบสอง วันนะครับ แล้วก็ความจริงตรง point badge เนี่ยนะความจริงมันมันมีเยอะมากเลยตรง point badge เนี่ยผมไม่รู้ว่าคน Roblox เขาจะสร้างอะไรมาเยอะแยะนะครับ โอ้ดูนะคนบอกว่าเขาจะลบ point คือตอนแรก point badge ตอนเนี้ยคือมีไปถึงพันห้าเลยนะเว้ยคุณผู้ชมนะซึ่งเอาจริงมันเป็นไปไม่ได้ด้วยซ้ำนะที่จะมี point ถึงพันห้าในเกมนี้นะเพราะว่าสมมุติว่าถ้าเรา predict ถูกถูกต้องเนี่ย เอ่อเราจะได้พันสองนะครับบวกกับ ที่บวกทุกวันบวกทุกวันเขาจะได้วันละสิบก็จะได้แค่ร้อยยี่สิบหมายความว่า point สุดที่ที่เราได้ในเกมเนี่ยคือหนึ่งพันเอ่อหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบนะครับ เพราะฉะนั้นคือมันเป็นไปไม่ได้ด้วยซ้ำนะผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม Roblox เขาผมเพิ่มมาพันห้าแต่ก็นั่นแหละ ก็ ก็มีแค่สามร้อยคนนะครับที่ได้คะแนนไปครบพันพันสามนะซึ่งก็ไม่ใช่ผมนะเพราะว่าผมผมทำพลาดเยอะนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับได้แค่พันเดียวก็ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ก็ก็ก็โอเคนะครับคุณผู้ชมนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูของฟรีนะครับก่อนจบคลิปนะครับคุณผู้ชมก็จะมีห้าชิ้นนี้เลยนะครับซึ่งผมก็จะทำการเดี๋ยวผมจะเป็นตัวมัชเมลโล่ก่อนก็ได้นะครับ เปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็นมัชเมลโล่แบบ อาร์ สิบห้า นะครับเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะเป็นตัวละคร อาร์ สิบห้า นะเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวเป็นพวกตัว ถึงแม้จะเป็นแบบ อาร์ สิบห้า นะเว้ย เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะอ่าผมใส่ให้หมดเลย มันก็ยังจะดูโง่อยู่ดีอะ เนี่ย อะไรวะเนี่ยคุณผู้ชม คือผมไม่รู้นะว่าไอไอสิ่งเนี้ยกับไอกับไอสิ่งเนี้ยมันควรที่จะเป็นอะไรนะครับ แต่ว่า มันมันอะไรก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมถ้าปรับเป็นหรือว่าเราต้องปรับเป็นตัวแบบตัวปกติว่าแบบห้ามห้ามตัวละครบล็อกกี้อะไรเงี้ยลองเป็น bacon hair ดูไหม ลองเป็น bacon hair แล้วใส่แบบ ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต อ๋อเออนี่ไงมันก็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 อะไรก็ไม่รู้อยู่ดีเนี่ยมันก็แบบอะไรเนี่ย <laughs> มันโคตรยืดอะอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอเคลองเป็น เอ เจ Striker ดูสิ <laughs> ถ้าเราถ้าถ้าลองเป็น เอ เจ Striker ลองใส่แล้วมันจะเป็นยังไงบ้างวะ นี่ไงจริงด้วยแม่งใส่เป็นตัวละครอาร์ทูแล้วแม่งดูดีกว่านะครับ เออ เนี่ยนะครับ แม่งโคตรงอนอ่ะคุณผู้ชม เราบอกแม่ง support แต่ตัวละครอ่ะอาร์ทูโง่ๆว่ะ นะครับ แต่แต่แต่ก็แต่ก็ยังดีที่คือคนนี้มีมีหมวกไอ้ไอ้นี้อยู่นะคล้ายๆเป็นอะไรนะมันเป็นมันเป็นวีฟเหรอ คืออย่างน้อยคือหมวกเนี่ยมันก็น่าจะใส่ได้ได้ได้ดูได้ดีสุดแล้วมั้ง อ่าเนี่ยสรุปนะครับของฟรีที่ดีที่สุดในอีเวนต์นี้นะครับมีแค่สองอย่าง อย่างแรกก็คือไอ้หมวกเอ่อเป็นวีฟอันนี้นะที่ใส่บนหัวตอนตอนตอนเป็นของฟรีชิ้นคนคนคนสุดท้ายแล้วก็ไอ้ไอ้ ที่ไอ้เนี่ยที่ปักปักหมุดอันเนี้ยแหละนะคุณผู้ชมนะ แค่สองอย่างนี้เลยนะครับที่เหลือแม่งอะไรก็ไม่รู้